และในวันนี้ค่ะรายการทุกทิศทั่วไทยเราก็จะพาคุณผู้ชมไปชมการทำข้าวกล่องของวัดไทรงามจังหวัดสงขลาค่ะโดยร่วมกับจิตอาสาช่วยกันทำบอกเลยนะคะว่าข้าวกล่องที่นี่พิเศษจริงๆค่ะ เพราะพิถีพิถันในการทำทุกขั้นตอนค่ะนับตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบไปจนถึงการบรรจุกล่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดรสชาติคุณค่าทางโภชนาการและก็ความสวยงามด้วยค่ะมีการตกแต่งเหมือนกับร้านอาหารกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับอาหารกล่องที่พระและก็แม่ครัวจิตอาสาของวัดไทรงามอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาระดมแรงงานกันทำเพื่อที่จะนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์และก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่กักตัวหรือผู้ที่ขาดรายได้ค่ะ ในแต่ละวันนะคะทางโรงทานของวัดไทรงามที่นำโดยพระครูปลัดยอดโดมสิริปัญโยเจ้าอาวาสวัดก็ตั้งเป้าทำอาหารกล่องไปแจกเป็นอาหารกลางวันอย่างน้อยๆก็700กล่องมากที่สุดที่เคยทำก็ 1,200 กล่องตอนนี้ถึงจะอ่อนแรงกันไปบ้างนะคะแต่ว่าทุกคนก็ยังมีใจสู้เราไปฟังท่านเจ้าอาวาสพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
เรามาด้วยแรงอาสากันทุกคน เพียงแต่ว่าน่าจะเหนื่อยกายมาก เพราะว่าโรงทานอาสาวัดไทรงามนี่น่าจะเป็นโรงทานเดียวในประเทศไทย ที่เราทำทุกวันแล้วก็ไม่มีวันหยุดเลย จนกระทั่งตอนนี้อยู่ในเดือนที่ 3 กันแล้วเจริญพร
สำหรับคณะจิตอาสาของโรงทานนะคะก็ประกอบไปด้วยผู้คนหลากหลายกลุ่มค่ะมีทั้งที่ปักหลักยืนพื้นมาตั้งแต่ต้นเลยก็มีและบางส่วนก็หมุนเวียนมาช่วยด้วยใจค่ะอย่างพัชริกาบิลพัฒน์นะคะก่อนหน้านี้เธอก็แค่นำเอาวัตถุดิบมามอบให้กับทางวัดเท่านั้นค่ะแต่พอได้เข้าไปเห็นการทำงานของทุกคนก็เกิดแรงบันดาลใจเลยขอเข้าไปช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ
ทุกคนมากันด้วยใจอะค่ะแล้วแบบไม่ได้เงินเดือนไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรกันเลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเราน่าจะเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยได้
สำหรับวันนั้นนะคะก็เป็นวันที่ 22 แล้วค่ะที่พัชริกาเข้าไปช่วยงานนะคะส่วนทุนรอนที่ทางวัดนำไปใช้ในการประกอบอาหารก็มีผู้ร่วมศรัทธาบริจาคเป็นเงินบ้างหรือบริจาคเป็นวัตถุดิบต่างๆเข้ามาบ้างค่ะและทุกคนที่มาช่วยกันก็ตั้งใจว่าจะทำไปจนกว่าจะหมดทุนค่ะ ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะมีจิตอาสาเข้าไปช่วยงานที่วัดมากขึ้นนะคะซึ่งก็ช่วยเบาแรงจิตอาสาหลักที่ยืนพื้นในวันธรรมดาไปได้เยอะค่ะและที่ผ่านมานะคะเวลาเกิดสาธารณภัยขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาทางวัดไทรงามเองก็จะนำเอาข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเหลืออยู่ตลอดค่ะอย่างน้ำท่วมบริเวณวัดนะคะก็จะทำให้อยู่เป็นประจำค่ะ